ตอนที่ หนึ่ง ความรู้พื้นฐานการบริหารคลื่นความถี่ การบริหารคลื่นความถี่เป็นหน้าที่หลักของหน่วยงานกสทช เพื่อให้การจัดสรรคลื่นความถี่ที่มีจำกัดให้เกิดประสิทธิภาพ พอเพียง เป็นประโยชน์สูงสุดและเป็นธรรม ทีนี้ไปดูกันค่ะว่า ความถี่คืออะไร มีคลื่นกี่แบบ ใช้กับงานอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปพบว่าคลื่นความถี่คืออะไร เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันก่อนนะคะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นคลื่นชนิดหนึ่งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก หรือสนามไฟฟ้า และไม่ต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ เช่น คลื่นวิทยุ คลื่นแสง เป็นต้น ปัจจุบันมีการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในหลาย ๆ ด้าน เช่น การติดต่อสื่อสาร มือถือ โทรทัศน์ วิทยุ เรดาร์ ใยแก้วนำแสง ทางการแพทย์ รังสี X การทำอาหาร เตาไมโครเวฟ รีโมทคอนโทรล รังสีอินฟราเรด ทราบนิยามพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูนิยามทางกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คลื่นความถี่หมายถึง คลื่นวิทยุ หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่มีความถี่ต่ำกว่า สาม ล้านเมกะเฮิรตซ์ลงมา ที่ถูกแพร่กระจายในที่ว่าง โดยปราศจากสื่อนำที่ประดิษฐ์ขึ้น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้กระจายในที่ว่างไม่ว่าจะเป็นอากาศ อวกาศ ท้องฟ้าได้โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์สื่อนำใดๆ การทำงานของคลื่นความถี่ ในกิจการกระจายเสียงโทรทัศน์และโทรคมนาคมนั้น โดยทั่วไปแล้ว เสียงต้นทางจะถูกแปลงให้อยู่ในรูปแบบคลื่นความถี่ที่ตรงกับช่องสัญญาณ และเมื่อส่งผ่านไปปลายทางก็จะถูกแปลงกลับไปเป็นระดับความถี่ และเสียงที่มนุษย์รับรู้ได้ นอกจากนั้นยังมีคลื่นอีกจำนวนมากที่ไม่ใช่เสียงพูดแล้วเราได้รับ เช่น คลื่นไมโครเวฟ อุ่นร้อนอาหาร คลื่นสแกนต่างๆทางการแพทย์ค่ะ แต่ก็จะไม่กระทบการส่งสัญญาณภาพและเสียง เพราะเป็นคลื่นคนละย่านความถี่กัน คลื่นความถี่สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือ คลื่นวิทยุการบิน วิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์ มือถือ แม้กระทั่ง Wi-Fi หรือดาวเทียม ขึ้นกับย่านความถี่ต่ำหรือสูง ที่เรากำหนดให้ใช้ตามมาตรฐานสากล หรือข้อกำหนดในประเทศ โดยตัวรับและส่งคลื่นความถี่แต่ละแบบ จะสื่อสารในช่วงคลื่นที่ตนเองประสงค์จะใช้งาน ดังนั้นคลื่น Wi-Fi จะไม่สามารถรบกวนการทำงานของคลื่นส่งวิทยุกระจายเสียง หรือคลื่นโทรทัศน์ได้ค่ะ ความถี่ เรามักได้ยินคำสร้อยต่อท้ายที่ว่า Hertz Gigahertz Megahertz ความหมายเหล่านี้คืออะไร คำว่า Hertz เป็นหน่วยวัดความถี่ สื่อถึงจำนวนรอบของการเกิดคลื่นความถี่ในหนึ่งวินาที นั่นคือ หนึ่ง เฮิรตซ์เท่ากับ หนึ่ง รอบใน หนึ่ง วินาที หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์หมายถึง หนึ่งพัน ล้านรอบต่อวินาที สูงมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราลองมาเดาสิคะว่า คลื่นความถี่ ค่ามากค่าน้อย หรือค่าสูงค่าต่ำ ส่งผลแตกต่างกันอย่างไร เป็นเพียงเลขที่สมมุติเฉยๆ เหมือนเลขที่บ้าน เลขค่าความถี่ สื่อถึงระยะทางที่ส่งกระจายคลื่นไป ยิ่งต่ำ หมายความว่าส่งกระจายคลื่นไปได้ไกล ดังนั้นคลื่นความถี่ต่ำ จะไปได้ไกลกว่าคลื่นความถี่สูงมาก ใครกำหนดช่วงค่าเลขคลื่นเป็น แอล เอฟ เอ็ม เอฟ เอช เอฟ วี เอช เอฟ นั่นเหรอคะ ก็หน่วยงานสากล ไอ ที ยู กำหนด แล้วกสทช.รับมาจัดทำความหมายที่เป็นแบบเฉพาะของประเทศไทยอีกทีค่ะ การประยุกต์ใช้งานคลื่นความถี่ ขึ้นอยู่กับย่านของคลื่นความถี่ที่จะนำมาใช้ในงาน เนื่องจากมีความเหมาะสมแตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น แอล เอฟ ใช้สำหรับกิจการทางการบิน กิจการทางทะเล เอ็ม เอฟ วิทยุกระจายเสียงระบบ เอ เอ็ม วิทยุสมัครเล่น เอช เอฟ กิจการทางการบิน ทางทะเล ทางบก กิจการประจำที่วิทยุสมัครเล่น วี แอล เอฟ หรือ แอล เอฟ กิจการการบิน กิจการทางทะเล วี เอช เอฟ วิทยุกระจายเสียงระบบ เอฟ เอ็ม โทรทัศน์ย่าน วี เอช เอฟ กิจการทางบก ทางทะเล วิทยุสมัครเล่น ยู เอช เอฟ โทรทัศน์ย่าน ยู เอช เอฟ โทรศัพท์เคลื่อนที่ Wi-Fi กิจการทางบก ทางการบิน อาร์ เอฟ ไอ ดี เอส เอช เอฟ กิจการดาวเทียม Microwave Link กิจการวิทยุตำแหน่ง กิจการทางการบิน อี เอช เอฟ Radar เรดาร์รถยนต์ Fixed Wireless Access จากประโยชน์ของคลื่นความถี่ประเภทต่างๆ ในโลกสมัยใหม่ๆนั้น ส่งผลถึงความต้องการใช้คลื่นความถี่ ผ่านการจัดสรรหรืออนุญาตของกสทช.ที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งสถิติความหนาแน่นของการใช้คลื่นความถี่ล่าสุด พบว่าย่าน วี เอช เอฟ มีความหนาแน่นมากที่สุด เป็นที่นิยมใช้ เพราะมีค่าการจับจองสูง คือมีพื้นที่ว่างให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกต่ำกว่าร้อยละสิบ และย่าน ยู เอช เอฟ มีความหนาแน่นรองลงมา มีพื้นที่ว่างเหลือไม่ถึงร้อยละห้าสิบ หลักการจำคือ ยิ่งหนาแน่นมาก พื้นที่ว่างยิ่งน้อย ดังนั้นบทบาทหลักของกสทช.ก็คือ การบริหารดูแลความแน่นหนาของคลื่นความถี่ ให้ไม่มีการว่างมากเกินไป และแน่นมากเกินไปจนไม่พอเพียง โดยพิจารณาจาก หนึ่ง ประเภทการใช้งานตามความต้องการในประเทศ สอง จำนวนแถบความถี่ที่ถูกนำมาใช้ ซึ่งเราจะได้กล่าวถึงข้อกำหนดและกฎหมาย และแนวทางบริหารจัดการต่อไปในตอนที่สองค่ะ ทั้งนี้เพื่อการใช้งานคลื่นความถี่ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักการบริหารคลื่นความถี่ในฐานะทรัพยากรสื่อสารของชาติ